สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีมากมายหลายต่อหลายประการนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของการชุมนุมครับท่านจากกลุ่มต่างๆนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ผมได้เดินทางนะครับท่านผู้ชมเดินทางไปไหนวะเนี่ยไปสำรวจนะครับท่านว่าตอนนี้นะเนี่ยกลุ่มที่มาชุมนุมมีมากน้อยเพียงใดนะครับท่านผู้ชมก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมที่ออกมาเดินอะไรประมาณนี้นะครับท่านใช่ไหมวะเมื่อวานซืนไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยรู้สึกว่าคนจะเยอะเป็นพิเศษว่าเฮ้ยหลังจากช่วงนาตาปีนะครับท่านผู้ชมจัดกันมาจนโอ้ยผมก็เหนื่อยใจแทนนะเนี่ย อะไรวะตากแดดตากลมนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้จุดก็ไม่ค่อยติดว่าเฮ้ยคนหลอมแหลมเหลือเกินกันเลยทีเดียวโอ้ยแต่ว่าเมื่อวานซืนนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าคนจะเยอะเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านน่าจะเป็นเมื่อวานนี้โดยจิ้งจกแมวเซาของผมนะครับท่านผู้ชมหลังจากส่งสำนักข่าวใต้เตียงครับท่านไปแฝงตัวอยู่ในม็อบอะไรกับผีพวกนี้นะครับท่านมีการรายงานประเมินเบื้องต้นนั้นเนี่ยประมาณ500ถึงประมาณ700คนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประชาชนทั้งหลายแห่ถามนะเนี่ยเฮ้ยทำไมคนมันเยอะขึ้นหลังจากที่มากันประมาณ40ไม่เกิน200อะไรประมาณนี้มันเหมือนกับว่ามีพรรคการเมืองหนุนหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็อาจจะมีการเกณฑ์คนด้วยหรือไม่นี่ผมก็ยังไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่มีสายรายงานมานะเนี่ยซึ่งผมมาเล่าให้ฟังว่าอะไรจ๊ะเล่าให้ฟังว่าผมยังไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมมีการครับท่านเกณฑ์คนนั้นเนี่ยขึ้นรถบัสอะไรประมาณนี้แล้วยังไงต่อจ้าโอ้ยไปถอยห่างนะครับท่านผู้ชมจอดห่างจากสถานที่ชุมนุมประมาณ2กิโลเมตรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องตั้งเป็นประโยคคำถามครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ว่าเฮ้ยม็อบกระพีกาลีบ้านกาลีเมืองตามที่ประชาชนทั้งหลายเรียกมานั้นมาทำให้ผมสะเทือนใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวเนี่ยอย่าไปเที่ยวเรียกแบบนั้นนะเนี่ยมันดีไหมเอ้ยไม่ใช่มันอาจจะไม่ดีนะเว้ยเฮ้ยหลังจากที่เขามีการใส่เสื้อหม้อห้อมมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมตู่จตุพรครับท่านไม่รู้หายไปไหนมานะครับท่านผู้ชมเพิ่งปรากฏตัวเมื่อไม่นานมานี้โผล่หัวกระบาลขึ้นเวทีว่าเฮ้ยพี่น้องถามมีอะไรตู่เนี่ยเฮ้ยวอนได้ไหมว่าเฮ้ยพี่น้องทั้งหลายเตรียมใส่รองเท้าผ้าใบอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เปลี่ยนเสื้อครับท่านเสื้ออะไรจ้ะเนี่ยเป็นเสื้อสีขาวนะครับท่านผู้ชมมาร่วมม็อบอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะผมก็โอ้ยถ้าเกิดผมเป็นม็อบดั้งเดิมที่อยู่ตั้งนานแล้วนะครับท่านผู้ชมผมจะไม่เปลี่ยนเสื้อครับท่านจะใส่หม้อห้อมต่อไปอะไรประมาณนี้เราจัดม็อบแล้วเนี่ยเราต้องมีศักดิ์ศรีของตัวเราเองนะเว้ยเฮ้ยพิชิตฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มสันติอโศกอะไรวะเนี่ยกองทัพธรรมอย่าเพิ่งยิ้มยังไงต่อจ้าเฮ้ยอย่าปล่อยให้ใครมาเคลมม็อบของเราได้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้จะเป็นไปได้หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ๆนะครับท่านตู่จตุพรมานะครับท่านผู้ชมพิชิตชัยมงคลก็กลายเป็นแกนนำแถว2ไปเลยครับท่านแล้วก็วันนี้นะเนี่ยผมก็ข้องใจเหลือเกินว่าเฮ้ยชีวิตเราในวันสองวันนี้กูมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าวะเนี่ยหลังจากเห็นคลิปของตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมเขาแชร์ครับท่าน ไม่ได้เล่นโต๊ะแชร์นะครับท่านผู้ชมแชร์มาลงเพจของตู่จตุพรพรหมพันธ์อะไรประมาณนี้พี่น้องถามมีอะไรอ๋อยังไม่ได้ถามนี่หว่ากูต้องเล่านี่เว้ยเฮ้ยพี่น้องทั้งหลายแหล่เว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยวันที่8เราจะมีการล้อมทำเนียบนะครับท่านผู้ชมว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยน่ากลัวเหลือเกินกันเลยทีเดียวเฮ้ยตำรวจที่ไปยืนแถวนั้นพยายามอย่าใส่ชุดนอกเครื่องแบบถามทำไมเจ้าเนี่ยเดี๋ยวไอ้พวกนี้แม่งอาจจะเคลมได้นะครับท่านวันที่8แว่วเข้าหูมานะครับท่านผู้ชม8 เมษายนนั่นเนี่ยซึ่งน่าจะวันอังคารหรือวันพุธไม่อาจแน่ใจล้อมทำเนียบว่าเฮ้ยแล้ววันที่9 เมษายนล่ะจ๊ะเตรียมไปที่สภาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าเนี่ยมาเช้าเย็นกลับแล้วว่าเนี่ยวันก่อนก็เห็นพวกมึงอยู่กัน2 ชั่วโมงแล้วก็กลับไปรอบนี้นะครับท่านผู้ชมทำท่าทำทางครับท่านจากการออกมาคุยวัวคุยโตนะครับท่านผู้ชมเตรียมจะอยู่ยาวอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ยาวที่ว่านี้เป็นยาวลูกหยีครับท่านผู้ชมกล้าหรือเปล่าไม่อาจบอกได้แต่บอกได้นะครับท่านจตุพรถูกป่าวะจตุพรกูจะไปจตุพังได้ไงวะเนี่ยจตุพรประกาศลั่นว่าเฮ้ยบรรดามิตรรักนักเพลงทั้งหลายแหล่นะเนี่ยเฮ้ยวอนได้ไหมให้ไปบอกพี่น้องพ้องเพื่อนนะครับท่านผู้ชมญาติโกโหติกาอะไรทั้งหลายแหล่ให้มาร่วมชุมนุมกับพวกมันอย่างเร่งด่วนนะครับท่านผู้ชมและสำหรับใครที่ไม่ได้มาในวันนี้หรือเมื่อวานนี้ก็ไม่อาจแน่ใจแต่คลิปมันออกมาวันนี้นะเนี่ยโอกาสกลับตัวของพวกท่านยังมีว่าเฮ้ยโอกาสแก้ตัวแก้มือยังมีให้มากันพร้อมเพียงวันไหนจ้ะเนี่ยวันที่8วันที่9นะครับท่านผู้ชมทีนี้ผมก็นั่งนึกเลยว่าเฮ้ยสำหรับใครที่ไม่ได้มาวันนี้หรือเมื่อวานนี้ก็ไม่รู้มีโอกาสแก้ตัวมีโอกาสกลับใจอะไรประมาณนี้เฮ้ยกูทำอะไรผิดไปหรือเปล่าวะเนี่ยย่องกระแย่งอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดินไปเคาะประตูปากปากปากพ่อจ๋าทำอะไรอยู่พ่อก็ตื่นขึ้นมาเลยนะเนี่ย มีอะไรจะปรึกษาอีกแล้วนะเนี่ย มีอะไรปรึกษาน้องหนูบอกมานะลูกพ่อบอกมาเนี่ยเอ้ยพ่อเนี่ยวันสองวันมานี้ลูกไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าถามทำไมแบบนี้อีกแล้วนะเนี่ยมาถามอะไรแปลกๆเห็นตู่จตุพรบอกท่านทั้งหลายที่ไม่ได้มาในวันนี้นะเนี่ยไม่ได้มาม็อบของเราในวันนี้ยังมีโอกาสแก้ตัวนะครับท่านผู้ชมกลับตัวกลับใจ เพื่ออะไรจ้ามาร่วมชุมนุมกับพวกมันนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมเห็นข่าวนี้แล้วแทบขำนะครับท่านเอาแล้วเว้ยเฮ้ยคมชัดลึกส่งเข้าประกวดนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าหลังจากจตุพรประกาศคุยโวโตลั่นพี่น้องทั้งหลายเตรียมใส่รองเท้าผ้าใบก็ไม่รู้ว่ามันมีสัมปทานกับบริษัทรองเท้าหรือเปล่าอันนี้ยืนยันไม่มีนะครับท่านผู้ชมประชากรบางส่วนถ้าเกิดรู้นะเนี่ยยี่ห้อนี้เป็นใครเป็นเจ้าของอาจจะต้องรีบเอาไปคืนนะครับท่านหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจมาอีกแล้วใส่รองเท้าผ้าใบประวิตรเดิมพันหยุดคาสิโนจตุพรเปิดเกมถนนแล้วก็ในสภาไว้แต่แล้วน่ากลัวจริงๆเลยครับท่าน กูจะไปต่อยังไงดีวะเนี่ยนึกสภาพอยู่นะครับท่านผู้ชมประวิตรเตรียมใส่รองเท้าผ้าใบอันนี้ช่วยกันให้ดูนะครับท่าน ว่าอะไรจ๊ะว่าผมตาฝาดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยนึกสภาพไม่ออกเว้ยเฮ้ยสมมติประวิตรนะครับท่านผู้ชมใส่รองเท้าแล้วครับท่านแล้วก็ประวิตรนะครับท่านผู้ชมเตรียมจะออกมาเดินนะครับท่านหรือไม่ไว้ก่อนนะเนี่ยเป็นประโยคบอกเล่าเว้ยเฮ้ยโอ้ยถ้าเกิดสมมติเริ่มสตาร์ทตรงนี้นะครับท่านผู้ชมผ่านไป10 นาทีแล้วแกนนำเดินไปเรื่อยๆหันมาอีกทีหนึ่งเอ้าเฮ้ยประวิตรหายไปไหนวะเนี่ยไอ้ควายมึงรอกูด้วยเฮ้ยทำไมเสียงมันดังจังวะบอกเนี่ยอ๋อมันโทรอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยกูใส่ small talk หูฟังบลูทูธอยู่เฮ้ยแล้วประวิตรหายไปไหนเฮ้ยชะลอม็อบก่อนหาหาหาสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าห่างจากจุดเริ่มต้นประมาณ2 เมตรครึ่งหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมตอนแรกผมก็สะเทือนใจเหลือเกินนะเนี่ยเฮ้ยประวิตรต้องแบบนี้สิเว้ยเฮ้ยเตรียมจะออกเดินสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยมาแล้วจ้าเนื้อข่าวนะครับท่านผู้ชมอ้างอิงจากคมชัดลึกส่งเข้าประกวดวันนี้นี่เลยครับท่าน4 เมษาใส่รองเท้าผ้าใบใจบรรดาแรงประวิตรดันสสหยุดคาสิโนด้านจตุพรครับท่านอดีตแล้วก็อดีตสวสายบ้านป่านะเนี่ยเปิดเกมคู่ขนานวัดใจแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีใจความบางช่วงบางตอนอันนี้เป็นคมชัดลึกนะเว้ยเฮ้ยกูไม่เกี่ยวในหมู่นักเคลื่อนไหวต่างทราบกันดีว่าตู่จตุพรพรหมพันธ์ไม่ใช่คนแปลกหน้าแค่เป็นคนหน้าแปลก อีกแล้ว โอ้โหยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ต่างรู้กันดีจตุพรนะเนี่ยไม่ใช่คนแปลกหน้าไอ้คนหน้าแปลกเมื่อกี้ไม่มีบือบือ delete ไปไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับบ้านป่ารอยต่อแล้วก็ยังไม่นับอดีตกปปสแกนนำนกหวีดต่างๆนานาบางคนที่เคยทำงานให้กับประวิตรมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นเนี่ยคงจะไม่ใส่รองเท้าผ้าใบไปไล่รัฐบาลโอ้ยเรื่องนี้เชื่อนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเป็นแบบนั้นจ้าไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมสภาพแม่งเนี่ยสะง่องสะแง่งนะครับท่านผู้ชมจะเดินแต่ละทีนี้อันนี้เขาเอามาลงผมก็เพิ่งเห็นเชื่อเหลือเกินประวิตรคงไม่ใส่รองเท้าผ้าใบไปโผล่หัวกระบาลไล่รัฐบาลแน่เหมือนเดอะตู่จตุพรและก็ทนายนกเขาประวิตรคงไม่เป็นแบบนั้นไม่ไปแต่ประวิตรคงจะใช้ใจบรรดาแรงสนับสนุนแกนนำและก็นักเคลื่อนไหวเหล่านี้อยู่หลังม่านนะครับท่านผู้ชมว้ายตายแล้วตายแล้วอีกทีหนึ่งเลยครับท่าน โอ้ยก็ ไปไม่ค่อยถูกเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ต้องจับตามองอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านโดยตอนแรกผมเห็นแค่พาดหัวข่าวพาดหัวนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นจ้าเอาแล้วเว้ยเฮ้ยประวิตรมันจะใช้รองเท้ายี่ห้อไหนวะเนี่ยนันยางหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นรองเท้าช้างดาวอะไรประมาณนี้เฮ้ยมานึกอีกที ช้างดาวนี้รู้สึกว่าจะไม่มีรองเท้าผ้าใบไม่เป็นไรเว้ยเฮ้ยรองเท้าลูกเสือก็ได้นะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยม็อบสอวุ่นหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจหลังจากเมื่อวานนี้เว้ยเฮ้ยคนมากันนะครับท่านผู้ชมประมาณ 500-700 คนอะไรประมาณนี้บ้างก็ล่ำลือนะครับท่านผู้ชมผมอยากจะเดินเข้าไปห้ามเขานะเนี่ยแต่นึกในใจกูเดินเข้าไปแล้ว ไม่ดีเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนตีนแม่งกลับมาก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมว่าสันติไมตรีกันไว้นะสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลหรือเปล่าบอกไม่ใช่รักกันไว้เถิดนะเนี่ยอย่าบาดมาอย่าอะไรวะอย่าบาดหมางกันแล้วตอนนี้มีลือสนั่นมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมยุทธการยึดม็อบจะเกิดขึ้นหรือไม่นะเนี่ยยุทธอะไรวะยุทธการยึดม็อบ ช่อง101อีสานบันเทิงทีวีอีกแล้วพี่หนุ่มเสรภูมิไอ้อันนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังว่าไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายอย่าไปเชื่อนะเนี่ยไปติดตามกันได้ช่อง101โดยเริ่มแล้วนะเนี่ยแผนจุดๆไว้ให้การยึดม็อบด้วยวิธีจากการเปลี่ยนเสื้อหม้อห้อมเป็นเสื้อสีขาวอะไรประมาณนี้เอาแล้วเว้ยแกนนำครับท่านเริ่มแผนการยึดม็อบหรือไม่นะครับท่านผู้ชมด้วยยุทธการการให้เปลี่ยนจากเสื้อหม้อห้อมเสื้อหม้อห้อมคืออะไรจ้ะเนี่ยก็เหมือนกับเสื้อที่อาจารย์จ้าอาจารย์ธนพรบอกนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แกนนำเข้าใส่กันเยอะนะครับท่านผู้ชมเสื้อหม้อห้อมให้เปลี่ยนจากเสื้อหม้อห้อมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมาเป็นชุดขาวนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดีครับท่านติดตามอย่างใกล้ชิดนะเว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชม น่าเห็นจตุพรยิ้มนี่ผมก็ดีใจครับท่านควบคู่กับทนายนกเขานะครับท่านผู้ชม มันยังไงกันวะ โอ้ยไอคนมาคอมเมนต์ก็เหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยนี่มาแล้วเอานกเขาเว้ยเฮ้ยยืนข้างๆทางคอกไม่ใช่โอ้ยตายแล้วพี่ตู่ไม่มีโอ้ยก็มีภาพปรากฏนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็เป็นห่วงเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่าน แมลงวันแมลงเวินนะเนี่ยบินเข้าไปมึงก็ระวังไว้ด้วยนะเว้ยเฮ้ยเนี่ยจตุพรนะครับท่านผู้ชมอันนี้ครับท่านพี่น้องประชาชนทั้งหลายเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดใครไม่ได้มาม็อบในวันนี้นะเนี่ยท่านยังมีโอกาสแก้ตัวยังไงวะให้มาอีกใหม่อีกทีหนึ่งนะเนี่ยวันที่8วันที่9วันนั้นเราต้องใช้ใจวัดนะครับท่านผู้ชม วัดอะไรวะก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนประวิตรนะก็ใช้ใจเหมือนกันใจบันดาลแรงนะครับท่านผู้ชมแรงชนล้อฟรีเลยครับท่านบ้างก็บอกนะเนี่ยดังท่อล้อไม่หมุนนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าจตุพรนะเนี่ยนัดม็อบครับท่านปักหลักหน้าสภาโอ้ยฮ่า กาลีเมืองไงไม่ใช่อีกแล้วกูโอ้ยพลาดไปผมบือดีลิทจตุพรเอาใหม่จตุพรนัดม็อบปักหลักหน้าสภา9 เมษายนต้านเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะครับท่านผู้ชมเป็นห่วงเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเป็นห่วงว่าอะไรจ๊ะห่วงว่าคนจะน้อยหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะไอ้ห่วงว่าคนจะเยอะหรือเปล่าโอ้ยนี่เยอะไม่กลัวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ากลัวไม่เยอะอะไรประมาณนี้นี่มาจากไหนจ๊ะเนี่ยสำหรับน่าจะเป็นพวกเพื่อไทยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่อาจบอกได้ครับท่านก็ต้องส่งกำลังกายกำลังใจนะครับท่านผู้ชมไปให้ตู่จตุพรนั้นเนี่ยแล้วก็วอนพลเอกประวิตรนะเนี่ยเฮ้ยช่วยออกมาเดินหน่อยนะเนี่ยถามทำไมจ๊ะมันจะได้มีสีสันนะครับท่านผู้ชมประชากรที่เดินเดินอยู่อะไรประมาณนี้ หัวเราะเหี้ยอะไรวะแบบนี้ เฮ้ยมึงหัวเราะอะไรแบบนี้วะโอ้ยควายมึงก็หันไปดูนั่นสิดูอะไรเนี่ยหันไปดู ไอ้ไพ่เบิร์นได้กูด้วย มันจะมีหรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมวุ่นวายสับสนอลวนอลเวงครับท่านโดยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าวันนอหวั่นไหมนะเนี่ยส่วนผมทูนอก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากจตุพรนั้นเนี่ยโวยวันนอครับท่านประธานสภาอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วก็จะมีการเดินม็อบมาอะไรประมาณนี้จะมีการใช้ตำรวจสกัดหรือไม่จะมีการฉีดน้ำไล่พวกนี้ไปหรือเปล่าบางคนก็เหลือเกินอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมไปเรียกม็อบเขานั้นเนี่ยเป็นม็อบจันทานอย่าไปเรียกแบบนั้นในบางคนมาคอมเมนต์อีกแล้วนะเนี่ยแบบนี้ต้องใช้น้ำนมราดเฮ้ยเราก็เดือดอีกแล้วนะเนี่ยน้ำนมมันเป็นสิ่งที่กินแล้วมีโปรตีนทำไมต้องเอาน้ำนมราดวะอ๋อพอสืบไปสืบมา สมัยอินเดียนะครับท่านผู้ชมเขาจะใช้น้ำนมราดพวกจันทานอะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะเข้าไปประสานรอยร้าวนะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากนั้นก็หาคอมเมนต์นั้นไม่เจอแล้วนะครับท่านก็เป็นใน Facebook นะครับท่านผู้ชมไม่รู้จากช่องไหนแล้วเนี่ยวันนอมาแล้วจ้าแขนรับม็อบอะไรวะเนี่ยคานเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์คาสิโนย้ำวันนี้ไม่พิจารณาเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบหน้าแตกพังยับเยินกันเลยทีเดียวครับท่านเมื่อวานนี้โดยท่านทั้งหลายนะเนี่ยฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มว่าเฮ้ยจับตามองนะครับท่านผู้ชมมันจะมีแกนนำรุ่นใหม่ออกมาหรือเปล่าวะเนี่ยก็น่าจะยากนะครับท่านผู้ชมโดยรุ่นใหม่ดูจากไหนเจ้าอ๋อกัดลิ้นโอ้ยม็อบมันเถื่อนเว้ยเฮ้ยรุ่นใหม่ดูจากไหนเจ้าเนี่ยน่าจะดูจากใบหน้าใบตานะครับท่านผู้ชมแต่ละคนนั้นเนี่ยเหมือนกับ ไม่เคยผ่านการใช้เซรั่มนะครับท่านผู้ชมไอ้อะไรวะไอพีชิคอปทก็มาอีกแล้วประกาศตนนักศึกษาปฏิรูปประเทศ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมข้องใจที่สุดนะครับท่านผู้ชมเวียงวังคังนาชั่วนาตาปีเวลาผ่านมานะครับท่านผู้ชมโอ้โห อะไรกันวะเนี่ยดูอะไรอยู่วะหน้าพิชิตนะครับท่านผู้ชมแล้วข้างหลังมีอะไรหรือเปล่าบอกไม่มีนะครับท่านผู้ชมนึกภาพไม่ออกจริงๆเลยครับท่านโอ้ยถ้าเกิดบอกว่าเป็นพ่อของพ่อนักศึกษาอีกทีนะก็น่าจะเชื่อโดยตอนนี้สลิมแห่ดีใจนะครับท่านผู้ชมบ้านก็เคว้งคว้างเว้ยเฮ้ยสลิมมึงต้องดีใจสิว่าเนี่ยตอนนี้มีแกนนำหน้าใหม่เอ้ไม่ใช่หน้าใหม่ แต่มันก็หน้าเก่าก็ไม่น่าจะถูกนะครับท่านผู้ชมหน้ามันก็ดูโบราณโบราณดีเหมือนกันครับท่านแต่หน้าก็ค่อนข้างช้ำไปหมดแล้วนะครับท่านโดยถ้าเกิดผมเป็นสลิมนะเนี่ยเดินตามอะไรว่าพี่ชิดหรือว่าเดินตามคนนู้นคนนี้นะครับท่านผู้ชมสุเทพเทือกสุบรรณอะไรประมาณนี้เอ๋ยก็ยังคงอาจจะพอรับได้นะครับท่านผู้ชมจตุพรเหรอจ๊ะไอเราก็นึกว่าจะมีมวลชนมาเยอะนะครับท่านผู้ชมแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าเยอะที่ว่าโอ้ยอาจจะเป็นแค่ราคาคุยหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมประชาชนวิจารณ์มาแบบนี้นะเนี่ยเหมือนกับว่ามาคนเดียวอะไรประมาณนี้พิชิตมึงอย่าเพิ่งยิ้มอีกแล้วนะเนี่ยเฮ้ยม็อบจุดติดวันใดนะเนี่ยมึงได้ไปยืนแถว2แถว3อีกแล้วก็เอ้ยก็อาจจะเป็นได้หรือเปล่าไม่อาจบอกได้แต่บอกได้ครับท่านมาอีกแล้วนะเนี่ยเดือดไม่ค่อยเตือนนายกอิงระวังไม่มีแผ่นดินอยู่โอ้ยม็อบคบทหัวถูคนหายไม่ใช่เตือนระวังไม่มีแผ่นดินอยู่ พวกมันเองหรือเปล่าวะม็อบคปท.บุกสภาค้านเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์คาสิโนหลังจากครั้งก่อนเรียกเป็นคาซิโอนะครับท่านไม่รู้ผมหูฝาดหรือเปล่านะเนี่ยคาซิโอนี่มันก็เป็นแบรนด์นาฬิกาญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมเอาช่างมันบุกสภาค้านอะไรประมาณนี้สภาขยับวาระไปถกสัปดาห์หน้านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเพื่อไทยฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอย่าเที่ยวไปกลัวอย่าเที่ยวไปเหยาะแหย่นะเนี่ย ต่อให้มันมากันสักหมื่นสองหมื่นนะครับท่านผู้ชม โอ้ยากว่ะ หมื่นสองหมื่นนี่ยากแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดมาหมื่นสองหมื่นได้นี่ก็ต้องนับถือเลยครับท่านแล้วมามันจะทำได้อะไรได้ไหมจ๊ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ผมต้อง ฟันธงไว้ตรงนี้ก่อนครับท่านให้มามากกว่านี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรน่ากังวลม็อบต้านกฎหมายคอมเพล็กหอบแสนกว่ารายชื่อเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเจออีกแล้วเอาของเมื่อวานนี้ม็อบต้านเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กหอบแสนกว่ารายชื่อยื่นสภาอะไรวะเนี่ยค้านนำพรบเข้าพิจารณาไว้ตายแล้วตายแล้วก็ปรากฏภาพหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ชาวบ้านก็สงสัยอีกแล้วครับท่าน สงสัยว่าอะไรจ๊ะสงสัยว่าแสนรายชื่อนะเนี่ยมันเป็นแสนรายชื่อเดิมที่มาคัดค้าน MOU รอบก่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เราก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่แน่ใจครับท่านในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมทำไมนั้นเนี่ยประชาชนสักประมาณ 300,000 คนไม่ยอมเป็นลงให้หมอวรงค์หน่อยเพราะอะไรจ๊ะถ้าเกิดไทยภักดีพรุ่งนี้รวยตามสโลแกนของพรรคแกนะครับท่านได้สักประมาณ 300,000 เสียงอะไรประมาณนี้ก็อาจจะได้ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งที่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอยู่นอกสภานะครับท่านผู้ชมเข้าสภาไม่ได้ถามทำไมจ้าสอบตกนะครับท่านอยากจะชนะในการเลือกตั้งนั้นเนี่ยปรึกษาทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอยากจะชนะเลือกตั้งทำอย่างไรดีดร.ทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้เอ้ยเขาก็แนะนำนะครับท่านอย่างงู้นอย่างนี้เฮ้ยคิดไปคิดมาอีกทีหนึ่งไม่ได้เว้ยเฮ้ยกูเป็นโรคชอบซาดิสถามชอบซาดิสยังไงวะเนี่ยชอบแบบให้มันได้น้อยๆนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอยากจะมีความพ่ายแพ้บ้างนะครับท่านผู้ชมอะไรนี้เขาก็แนะนำให้ไปติดต่อบอกว่าลงครับท่านกูว่างงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรฉะนั้นเป็นอย่างไรต่อจ๊ะตอนนี้นายกอิงเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยมีการเหลียวแลแม้เหลือบหางตาเข้ามาดูม็อบบ้างหรือไม่อาจจะมีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติมีการเลตามานะเนี่ยก็อาจจะเป็นสายตาแห่งความสมเพชเวทนานะเนี่ยในขณะที่ประชาชนทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมเผชิญแผ่นดินไหวแล้วเป็นอย่างไรต่อใจม็อบพวกนี้ก็ออกมาเพ่นพ่านไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าประเด็นมันไม่ค่อยปังอ่ะมันแป๊กอ่ะนะครับท่านแล้ว MOU 44 ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ไม่ค่อยพูดถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมคงจะแบบประเภทที่ว่าจุดไม่ค่อยติดอะไรประมาณนี้แล้วก็ศิระเจนจาคะนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาบอกครับท่านก่อนจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแพทองธารชินวัตรเฮ้ยประวิตรอะไรประมาณนี้จะเอา หน้าไปอภิปรายเรื่อง Entertainment Casino Complex อะไรประมาณนี้ได้อย่างไรเพราะอะไรจ้ารู้สึกว่าประวิตรเคยผลักดันหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมศิระบอกว่าเนี่ยแล้วก็ตอนนั้นตั้งผมเป็นกรรมาธิการด้วย แล้วก็มีการฉะต่อนะเนี่ยแบบนี้มันจะเข้าทำนองคองธรรมหรือเปล่าว่าคนอื่นทำไม่ได้ข้าทำได้คนเดียวนะครับท่านผู้ชมผมก็นั่งนึกถึงอะไรวะเนี่ยคำคมหรือสุภาษิตอะไรขึ้นมาทันทีนะครับท่าน ผิดคนอื่นเราเห็นเท่าภูเขาผิดของเราเราเห็นเท่าเส้นผมตดคนอื่นเหม็นเบื่อเหลือจะทนกตดของตนหอมดีมีสกุลนะครับท่านผู้ชมต้องมึงดูสคริปต์อยู่หรือเปล่าบอกไม่ใช่ครับท่านเมื่อกี้มันนึกไม่ออกนะครับท่านผู้ชมก็เลยต้องหาทางออกครับท่านโดยการนึกให้ได้อะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกนะครับท่านผู้ชมก็ no สน no care เว้ยเฮ้ยเพื่อไทยก็เหลือเกินแล้วเนี่ยไม่มีการให้ราคาม็อบเลยละว้ายตายแล้วตายแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้นะเนี่ยโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยกลุ่มสลิ่มกปปสซอมบี้ทั้งหลายแหล่เริ่มจะคืนชีพแล้วนะครับท่านผู้ชมในอดีตประชาธิปัตย์ครับท่านนิพนธ์บุญญามณีอะไรประมาณนี้ก็ออกมาแล้วเนี่ยคัดค้านเต็มที่กันเลยทีเดียวเรื่องอะไรจ้า Entertainment Complex นะครับท่านผู้ชม กูก็สมควรแล้วครับท่านว่าอะไรจ้ะเนี่ยเอ้ยพรรคมันก็ตกต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมหวังว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่นะเนี่ยที่ไม่ค่อยถูกกับไอ้สายนี้แล้วก็นิพนธ์มันโดนตัดสิทธิ์การเมืองไปหรือยังว่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านเฉดหัวออกมันออกไปซะใครเหรอจ้ะเนี่ยบางคนก็บอกว่าชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมผมก็อยากจะบอกให้เขาใจเย็นๆก่อนได้ไหมค่อยเจรจาแล้วก็บอกมันว่ามึงอย่าเพิ่งตายเอ้ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วอ๋อยังไม่ตายยังอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่ค่อยจะมีที่ยืนเต็มที่แล้วนะครับท่านตอนนี้ประชาธิปัตย์นี่ก็ล่อยหลอลงไปขึ้นทุกทีนะครับท่านผู้ชมนายกอิงก็ฉาดฉายครับท่านเฉิดแฉงขึ้นไม่ใช่อะไรวะ กระแสก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้ะเนี่ยเอ้ยก็วอนนะครับท่านวันนี้ผมต้องมาโฆษณาให้ม็อบเล็กน้อยถึงปานกลางวันก่อนเห็นพี่ปองก็มาไม่กลับเราอะไรวะเนี่ยไม่สำเร็จเราไม่กลับก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมลั่นนะเนี่ยจะมาทุกวันที่ว่างแต่วันที่ไม่ว่างก็จะไม่มาอะไรประมาณนี้นะครับท่าน แล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าแล้วทักษิณจะต้องกลัวไหมวะเนี่ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยกลุ่มต้านทักษิณขู่ชุมนุมยาวทำเนียบ จี้นายกอะไรวะเนี่ยแก้สามปมร้อนวันซ้ำรอยพ่อแล้วก็ยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้ขู่ชุมนุมยาวหน้าทำเนียบ ใช้เวลายาวนาน หรือว่าแถวตอนเรียงหนึ่งวะ ก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ท่านหลายอย่าเที่ยวเฉียดใกล้ม็อบนี่อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเพราะอะไรเจ้าเนี่ยถ้าเกิดสมมติรถติดอยู่แถวนั้นนะครับท่านแล้วก็ท่านขี่รถเบนซ์ BM เบลลี่อะไรประมาณนี้โรสลุงโรสลอยเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่นะครับท่านถ้าเกิดเสือกรถไปติดหน้าม็อบมันนะครับท่านผู้ชมทีนี้ชิบหายเลยถ่ายแล้วเช็คเช็คเช็คถ่ายทำไมเจ้าเนี่ยเห็นไหมแล้วเนี่ยพูดดีมีสตังค์นะเนี่ยมีรากอะไรประมาณนี้โอ้ยยังมาร่วมม็อบกับพวกเราเลยนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้ประชาชนที่ฟังช่องผมครับท่านเจอม็อบเป็นอย่างไรบ้างจ้าเหยียบตีนแตกนะครับท่านผู้ชมไม่สนเลยนะเนี่ยโอ้ยเหยียบอะไรวะเนี่ยแรงตังพังตามตีนก็ยอมนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้าโอ้ยจะไม่ยอมเสียชื่ออะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็อยากให้เขานะเนี่ยกลับตัวกลับใจแก้ตัวใหม่อะไรวะแบบที่ตู่จตุพรบอกประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยไปเรียกพี่น้องพี่เอ๋ยญาติโกโหติกาให้มาร่วมกับพวกเราสำหรับใครที่ไม่ได้มาวันนี้ยังมีโอกาสกลับตัวหรือว่าแก้ตัวก็ไม่รู้ในวันที่8หรือว่าวันที่9นะครับท่านผู้ชมฉะนั้นอย่าเที่ยวบิดผ่านไปแถวนั้นอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวแค่ท่านเดินผ่านมันก็อาจจะเคลมว่าเป็นคนมาม็อบมาแล้วหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าหากอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ลืม tie-in ครับท่านสินค้ามีมากมายหลายหลากนะครับหรือว่าจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจะขอบคุณมากเหลือเกินกดไลค์กดอะไรนะครับท่านช่วยแชร์กระแทกหน้าพวกม็อบนี้ก็จะดีอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมยอดการเข้าถึงช่องเราสูงกว่าไอ้พวกเฮียนี้อย่างมากมายก่ายกองครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน